สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ ที่แปดกรกฎาคมกันยายนนะครับ หกหกตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนาแกนะครับเช้าวันนี้นะครับ นี่นะบรรยากาศตลาดนาแกนะครับวันนี้นะครับ มีแสงแดดอ่อนๆนะครับวันนี้ วัวก็เข้ากันมาเยอะอยู่นะครับมีทั้งบาร์มันชาโลเล่วัวไทย วัวเลี้ยงมีหมดนะครับควายก็มีนะครับ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ครับรอดูครับว่านี้ราคาจะเป็นแบบไหนนะครับ มีวัวแบบไหนเข้ามาบ้างนะครับผม มาเลือกชมเลือกหาได้นะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศ นี่ครับขายกันไปแล้วนะครับสี่หมื่นเจ็ดพัน
งัวงาม
บาทนะครับแม่ลูกนะครับ
ซื้อไปเรื่องนี้แหละมันก็
ลูกตัวเมีย
มีแต่คนอยากได้น้ำ แต่มันบ่งามเลยซื้อไปได้ใดก็มีแต่คนแนมเบิ่งจะแล่นจะแล่นไปซื้อไปว่าซื้อ สมคือกับใจเฮาแหละแต่เฮามากเขาก็ต้องมากนำขึ้นใจใจเจ้าแหละถ้าจะเลื่อนก็เบิ่งสองรอบเลยอยู่รู้ตัวก็ว่าซื้อทาเจ้ามาซื้ออยู่ รอบนึงแหละ พวกมันดีเนาะแม่มันก็ได้มันใหญ่โอ้ยกินนี่ เจ้าเอาให้กินเข้าไป
งามจัดเลยได้นี่ทุย นี่นะครับแม่ก็ผสมแล้วนะครับ
รอดอยู่จักหน่อย รอดสามฮะ บ่ช่วย มันอยู่บ่ขายแล้วใส่ ก็ตายเด้ฮะก็ดีฮะดี สหกฮะ แม่ลูกฮะ เอาไปเฮ้ยเบิ่งแม่ สหกแม่ลูกฮะ อันนี้เก้าพันตัวนี้ ผสมวากิว วากิว วากิว
สามหมื่นแม่ลูก
ซื้อแม่แม่ลูกแล้วมันดี
ขายไปเท่าเอ็ดห้าร้อยป่ะ
เก้าเอ็ดแปดร้อย
เท่าเอ็ดแปดร้อย โอ้ข้างอ้วนเลยว่าแม่
อยากเจอขนาดแบบนี้
เนาะ ขายไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับตัวผู้นะครับ ชาโลเล่ตัวนี้ สองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเห็นสอนใส่แล้วเดี๋ยวนี้โค้งไปมัน
ใช่ครับเอาไปคุมฝูงครับเอาไปขุนก็ได้ครับ ผู้น้อยนะครับ มีก็วัวใหญ่ครับชาโลเล่นะครับตัวนี้ใหญ่ครับ หกหมื่นห้าพันบาทนะครับที่เขาเรียก พี่บอยขายแล้วบอกพี่
ขายตัวเดียว
ว้าว โอ้ใหญ่ครับแต่ตัวนี้ หกหมื่นห้าพันบาทเอาไปขุน โครงสร้างใหญ่ ตัวนี้สี่หมื่นห้านะครับสี่หมื่นห้าพันบาท หัวยองยอง สี่หมื่นห้าพันบาทเนี่ย ตัวนี้หกหมื่นห้าพันบาท นะครับราคาวัววันนี้ตลาดนาแก
เข้ามานะคุณ
ใส่เข้าไป
เอาตังค์ไปจ่ายเขาไหม
กินเข้าไปอย่างนี้ก็ได้
ให้กินเข้าไป
ได้ได้ของครับ ไม่บ่ห่าง
รับมาด้วยท้องเนาะ ยกคนไหน
อย่างน้อยบ่
แล้วเจ้าให้นาแม่ลูกสองตัวซื้อ ปลาน้ำ
นี่ครับมาดูอาจารย์ออสครับ อาจารย์ออสงองามเมืองบึงทวาย
เพื่อนให้ถูกจังเลย
เออ นี่แหละครับ
ไม่ไหวแล้วจะตายหายแล้ว
<laughs>
ป่ามันแดงนะยายเอ้ยเจ้าจะมาว้าวได้แดงจนแสบตาเลยได้
นี่นะ อืม
เข้าแล้วงัวแก้วเดียวแก้วคู่นึงค่อยว่าไหนงัวลูกค่อยขายออกแม่มันจอยยาย มันได้ลูกตัวนึงแล้ว ห้าหมื่นเขาก็บอกขายมาโลด ค่อยท่ากล้าท่าเลย ราคามัน มาโลดมันก็ว่า สามหมื่นเจ็ดนี่
โอ้แม่ลูกเนาะ
คอยซื้ออยู่แล้วงัวน่ะคอยซื้อเป็นอาชีพงัวน่ะ เออเจ้าเอาก็แล้วจะพันแค่นั้นเลย แต่มันจ้อยเธอคอยบ่ซื้อเลยเด้อเขาบอกไว้ก่อน
อืม
ให้มุกดาหารน่ะโทรมาก็ไปซื้ออยู่สวนยางเขาไปขายเขาสิบตัวเขาไปเมามาอยู่โน่น
นี่นะครับอาจารย์นอตครับบึงทวายครับ
มันอ้วน
แม่ลูกนะครับกำลังทำการ ต่อราคาครับอย่าอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ
สามสิบ
<laughs> นี่ครับ
เอาหกพันไปยายไป
พร้อมส่งนะครับ จะได้สามสิบเจ็ดพร้อมส่งนะครับ ส่งอยู่ใกล้ๆแถวตลาดนะครับยายให้ไปส่งถึงบ้านนะครับ นี่แหละครับผมบรรยากาศสีสันวันนี้นะครับ คนมาหาซื้อเลี้ยงก็มีนะครับ วันนี้นะครับ
ยายเจ้าไปขายที่เด็ดไปเลย
<laughs>
มันไม่ได้แล้วยายเอ้ยผมลูบลูบแปดแสนเลยไม่ไหวแล้ว
เออ เออ
ครับ
นี่ครับ ขออาจารย์หมองนะครับอยู่เต่างอยนะครับผม
ครับต่อรองได้ครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแม่ลูก
แม่ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับ ลูกแรก
ลูกแรกลูกแรก
โอ้นี่ครับ
ต่อได้ลองต่อรองได้
ติดต่อเบอร์โทรไหนเนาะครับอาจารย์ครับ
ศูนย์แปดหกสี่สี่สี่ เก้าสี่หกแปด
นี่นะครับสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับผมครับ
ต่องอยครับผม ครับครับ เอา สิบเอ็ด
นี่นะครับ
เราให้หมื่นห้าร้อยบริตัวเราหรอกครับเดี๋ยวเราลบมาอยู่ครับ สิบเอ็ดละ
นะครับ
ไปพอเลยพัง
นี่กำลังต่อรองกันอยู่นะครับผม ตัวเลขตัวผู้ตัวนี้นะ
ยามันยามันเลี้ยวแล้ว
<laughs> ค่ากันอยู่เท่าไหร่นี่พี่คุณค่ากันอยู่เท่าไหร่ไม่รู้
เอาแล้วเราบุรุษไทย แล้วเราลดที่พันมา
อืมแม่ลูกนี่เนาะ
ซ้ำนี่เขายังแพงอยู่นี่เขาให้แต่สามหมื่นห้านึงแต่ละคน
สี่หมื่นแปด ลูกตัวเมียด้วย
ขายได้
ลูกตัวเมียสีแดงๆสี่หมื่นแปดพันบาท
อืมขายเลยนี่ เออตัวนั้นก็ขาย
นั่นอีก
แต่ตัวนั้นที่ไปส่ง
นี่ก็ราคาเท่ากันนะครับตัวนี้
ใบลูกใบพ่อมันมีตัวนี้
อืม
ตัวนี้มันบ่ได้ใบมา
นี่ก็ตัวเมียนะครับหาเลี้ยงครับงามๆนี่
ลูกเก็บสามหนึ่งพ่อเลย มีใบพ่อมันพ่อ
อืม
ลูกแรก
นี่นะครับลูกพุ่งบอกโลดนะครับตัวไหนครับตัวนี้เท่าใดนะครับ
สี่หมื่นแปด สามโคมเนี่ยถ่ายไปเลยเนี่ยสามโคมเนี่ย
ราคาเท่ากันนะครับ
ราคาเท่ากัน
ลูกตัวเมียหมด
ลูกตัวนี้นะ
ลูก เค เอฟ
เอฟสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
มีใบพ่อมันพ่อ
อันนี้อีกครับราคาเท่ากันนะครับ
ไอ้สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดนะครับ ลูกตัวเมียหมดแล้วเนาะ นี่ลูกตัวเมียหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกสีขาวนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะติดชาโลเล่หน่อยครับ นี่นะครับ สามคู่นี่แหละครับนี่ ถามได้ครับราคาเท่ากันครับ สี่หมื่นแปดพันครับเท่ากันครับชอบคู่ไหนก็ทักมานะครับ
อืมทักมาเลย
อยู่ที่เบอร์โทรนะดูปุ๊กเบอร์โทรอะไรเนาะครับ
เอาเบอร์โทรเองแล้วนะ
อ๋อครับ
เออเอาเบอร์โทรเองเลยแล้วจะโทรมาหาไม่ตัวแล้ว
นี่แหละครับ สนใจทักมาได้นะครับสามตัวนี่สามคู่นี่
บอกบอกบอกตัวเลย
ลูกตัวเมียหมดนะครับ
ตัวเราเป็นคนส่ง บอกเบอร์ให้เขาเลย โทรมาหาเรา
สนใจทักมาได้นะครับผม เดี๋ยววัวสาวมีป่ะครับคุณเดี๋ยวเนาะ
ฮะ ตัวตุ้งสาวก็ถ่ายให้ได้
ตัวเท่าไหร่นะครับ
ตัวละสามหมื่นห้า แม่สาว
นี่ครับแม่สาวครับตัวละสามหมื่นห้าพันบาทนะครับบาบันนะครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่แหละครับ
ประตูเลย สนใจตัวใดทัก
นี่สนใจได้ครับนี่ครับเหมือนกันครับราคาเท่ากันครับ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ นี่นะครับ ชอบในทักมาเลยครับ สามตัวนี้ครับราคาเท่ากันเหมือนกันครับ นี่แหละครับ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ชอบแม่สาวหรือชอบแม่ลูกทักมาได้นะครับผม นี่แหละครับผม
กูเป็นพอ
ไป ตัวเมียท้องแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพันบาทคู่นี้นะครับ ไปไปไป นี่ตัวเมียทั้งคู่นะครับรับประกันท้องเพื่อนบอก นี่นะครับกำลังเอากลับแล้วนะครับวันนี้ตลาดวายแล้วนะครับ ไป ไปขึ้นรถเร็ว ไป ไปกลับบ้านกลับบ้าน นี่แหละครับนี่แหละตัวเมียเนี่ยนะครับ คู่นี้ครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับรับประกันท้อง ตรวจท้องแล้ว ครับคือเป็นบรรยากาศของตลาดวันนี้นะครับ เวลานี้ก็ทยอยกลับกันแล้วนะครับผม ตลาดวายแล้ว นี่นะครับกำลังทยอยกันครับเอาวัวขึ้นรถกลับแล้วครับ นี่ครับนี่ที่ตลาดนาแกนะครับเปิดทุกวันศุกร์ของอาทิตย์นะครับผมท่านใดต้องการหาวัวเลี้ยง หรือต้องหาวัวเข้าคอกนะครับหรือว่าจะจะขายก็นำมาได้นะครับผม ที่ตลาดนาแกนะครับจังหวัดนครพนมนะครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาวัวขึ้นรถกลับบ้านก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม